ละโงกดงเนาะจ้ะ
แดงดงเนาะ
เปื้อน
เอาอยู่บานมัน
เอา ก็แดงเด้อจ้ะ
กอแดง ครับ แดงขาลายเด้อครับ
เป็นแดงขาลาย ดอกจูมเพิ่นเนาะจ้ะ
กำลังอ่ะ ก็ดึงขึ้นครับผม
ปา
โอ้ย
ดหัวมัน
สมเครืออยู่ตัวล่ะ
ชมคือ
เครือกับบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ยบ่หน่อยได้นี่เนาะ
โอ้เลี้ยว โอ้ ข้าวเห็ดเปิ้นเวิน ฟังเสียงดังปูดโหลด ปูด หัวใหญ่เนาะ หัวบักใหญ่เอา ทั้งใหญ่ทั้งยาว เครือน้อยๆมันเพิ่นสิเป็นหัว หาลังเครือหน้าใหญ่จนว่า
บ่เป็นหัวเนาะ สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนจ้ะมื้อนี้ก็มาเลาะซองเบิ่งเฮ็ดคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าหาเห็ดครับผมพิกัดไม้ก็อยู่ บ้านสังหอมหมู่7ตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมมาพอกันในวันที่22เด้อครับกันยายน2567ครับผม มาพอเห็ดกอเหรอครับมื้อนี้ก็สิมาซองเบิ่งมันนำครับจักสิมีจักบ่
แม่นจ้ะ
มาป่าลางเนาะ ครับมาไกลๆบ้านฝนตก
ฝนตกเนาะจ้ะเขาป่าสวย
มาสายอยู่เด้อครับมื้อนี้แต่ว่ายังครึ้มอยู่ครับ
ก็แดงเด้อจ้ะ
กอแดง ครับมื้อนี้จักสิได้ใส่ถุงจักสิได้ใส่ตาละมื้อนี้ บานครับ มื้อนี้ก็ตาหน่อยครับ ตอนนั้นใดวันน้องเพื่อน เปิดให้เนี่ย ไม่เห็น เดี๋ยวกันเด้อ พอได้แกงเนาะ
บานเพิ่นเนาะ
เบิ่งเสิง แดงขาลายเด้อครับ
เป็นแดงขาลาย
ก็แดงเด้อครับ กำลังออกเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาลายเลือดเด้อครับ ดอกไง
ละโงกดงเนาะจ้ะ
แดงดงเนาะ
เปื้อน
เอาอยู่บานมัน
เอา
แกงใส่กันเนาะ
แซ่บคือกันเด้ ดอกนี้บ่เอาเนาะ
ขาลายเลย
ขาหลายนะจ้ะ
ขาลายเลย
ดอกจูมเห็นเนาะจ้ะ
กำลังอ่ะ อ๋อ
กอแดงเด้อจ้ะ
ตัวแดงด้วยครับ ครับผม ขุดมันต่อ เราหาเห็ดปวกกับท่านเห็นอยู่เนาะ ท่านออกบ่จังหวะ ซ่อมมึงอยู่ครับ
หัวคือไปจ้ะ
งองอบ่
มันก็ได้ซับแล้วเนี่ยอันนี้เนาะ
บ่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ว่ามันก็ได้
เขาปลาซ้ายแห้งเด้อจ้ะมัน
ฝนตกเนาะ
ตกแต่คืนเนาะ
เขาปลามากก็เกือบบ่ายโมงครับผมเที่ยงกว่าๆ
น่ะหัวไป เหลือบแน่ขาจ่อย
ครับกระโดด งอ
งองอ น้ำออกคุ้มเลย น้ำออก เครื่องลุ้มเลย
เอาคุ้ม โยกได้เลยน้องเพื่อนขนาว
ได้เนี่ย
โยกโยกโยกแล้วก็ดึงขึ้นครับผม
ปา
โอ้ย
ดหัวมัน
สมเครืออยู่ตัวล่ะ
ชมคือ
เครือกับบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ยบ่หน่อยได้นี่เนาะ
โอ้เลี้ยว โอ้ ข้าวเห็ดเปิ้นเวิน ทมอีแม่ทม
เอาไปใส่ตาให้แน่เด้อ
นั่นเครือหนึ่งอยู่หัน ย่างไปหันละ ตานาน่ะ แค่นั้นละ เห็นบ่ เออนั่นที่ล่ะ ซ้ายซ้าย เออ แต่ว่าเครือบ่ใหญ่คือเครือนี้ครับ แต่ว่าเครือนี้ก็หัวใหญ่นี่ มื้อนี้บ่ม่วนเด้อครับให้น้องเพ่นยองผู้เดียว ถือขิงไข่แต่เมื่อคืนนี่ ก็ได้หลายหัวแล้วครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่าย ยังย่างเลาะหาเห็ดอยู่ หัวมัน มื้อนี้หา เศร้าเมื่อยนำครับมื้อนี้ หาแบบเศร้าเมื่อย เพราะว่าบ่ถือขิ้งไข่ครับผม ว่าสิบ่มาล่ะฝนตก นอนพักมีแห้งกัน ชวนกันมาคือเก่า เคยมา กันบ่มาก็คือฮอด FC ครับผม เพื่อน คือสิบ่เลิกปานใดดอกเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม
แต่ว่าเป็นขุดง่าย
กินยาแล้ว คือจังสีลูกๆได้ <laughs> เมื่อยขุดมัน แต่ว่าก็สู้อยู่ครับ คันเมื่อยก็พัก มื้อนี้สวยบ่ายเที่ยงก็กว่าครับผมเกือบบ่ายจังได้มา เพราะว่าฝนตกแต่
แต่เช้าแต่คืนเนาะ
แต่คืนประมาณ4 ทุ่มยาวฮอด5 โมงเช้าอยู่ดอกมื้อนี้จังค่อยได้ถอยลง ช่วงออกมายังปอกแปกปอกแปกอยู่ครับ แต่ว่าก็ว่าเพิ่นสิเปิดแน่ก็เลยมาครับผม
มื้ออื่นจะสิหาคลิปได้จักบ่ เนาะ มื้ออื่นสิหาคลิปได้บ่
บ่ฮู้ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นก่อน มื้อนี้สถานการณ์ ส่งไข้อยู่ ถ้าได้บุกมันไข้โลดผม <laughs> เป็นแนวใดบ่นี่
เหี่ยวหัว
ว่าบ่ใหญ่เนาะ เอาอยู่บ่
เอา
บ่
ต้มแซ่บคือเก่า
ต้ม พุ่นไปเบิ่งทางพุ่นเครือใหญ่ๆใบมัน FC เพิ่นอยากเห็นครับผม นี่ครับ ใบมันเทียนครับผม ใบมันเทียนครับ ใบเบิ่งเครือสิหยาๆจักหน่อยครับผม แต่ว่าบ่มีหนามเด้อครับ เครือมันเทียน แต่ว่าหยาครับผม นำลงไปพีเลย ลักษณะเพิ่น มันสิมีหัวจักบ่
นี่
ขี้ดินขาวแห้งก็สิว่า หัวใหญ่บ่
บ่ปานใด
ดินขาวบ่ปานใดครับผม คืออัน เพิ่นบ่ทัน ใหญ่ซ่าครับ เพราะว่าดินคันบ่งามครับคันดินขาวเนี่ย แต่ว่าบางหม่องก็ขาวอยู่หั่ง หัวใหญ่เนาะเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าแล้วแต่ครับผมแล้วแต่พื้นดิน ว่าแร่ธาตุอาหารเพิ่น ดีส่ำใด แต่บางหม่องขาวนี่ก็หัวใหญ่ครับผม
มื้อนี้ขุดอยู่เลาะบ้านเนาะจ้ะบ่ได้ขึ้นภูเนาะ
บ่เมื่อย หาเล่มอยู่รอบบ้านมื้อ อันนี้เครือหนึ่ง เครือใหญ่ๆจักสิมีหัวจักบ่
มีอยู่ดอกหัว
จักสิหัวใหญ่หัวน้อยคือว่านี่ ได้จังรุ่นเด้อครับข้าวหนึ่ง เห็นกับบ่อีแม่ คือมัน นะ ดินขาวครับผมเพราะว่าบ่ค่อยใหญ่
สำนีนะพอดีเสีย
พอดีแสบเพิ่นว่า จังบ่หักเนาะ <laughs> ขันใหญ่ขันยาวแห้งก็หักครับผม นี่เครือหนึ่งน้องเพื่อน
เป็นอย่างที่หักไว้ที่สุด
โอ้ยหักไว้แห้งแพ็คใส่กล่องก็หักครับผม
เอาใส่กล่องส่ง FC ก็
หักเนาะ
หักแน่เด้อจ้ะ
เพราะว่าค่อนข้างหักเร็วเนี่ย อยู่แถวนี้หลายเครืออยู่ครับ4-5เครืออยู่ผมเห็นแล้ว เลาะขาเพิ่น กุดบ่ไหวมื้อนี้ ถือขี้ไข่ ไข่ นอนไข่เบิดคืนเมื่อคืนนี่ กระมอมบางคัก ถึงน้ำฝนบ่ได้เลยเมื่อวานฝนห่ำครับ ไข่โลด เก็บเบิดขี้ ครับ เครือนี้ก็ บ่ใหญ่ปานใดเด้อครับ หาไกลๆบ้านครับผม ไกลๆบ่ได้ อันฝนห่ำ โยกเด้อ <laughs> เป็นจะได้ <laughs> ที่โยกดนเลย ถ้าจะออกบ่
ลึกคัก
เครือหน่อยๆก็ยาวเนาะ ยุงก็กัดเพราะยุง
ที่สุดด่านเสียมเลย
ของแท้ เป็นยังไง
ยันฮัก ยันฮัก
ยันฮักคนวะ นั่นได้เครือหนึ่งน้องเพื่อน เครือสีน้ำตาลตัว เครือใหญ่อยู่ สำคัญนี่แหละ
ดังปุดเลย
ปุดเลย ยาวอยู่
โอ้ยมันอันนั้น
นี่แม่จอ ยาวอยู่เนาะ เครือหนึ่งอีแม่ มาผีเด้อ นี่ครับเครือหนึ่ง นี่ พูดได้บ่นี่ ลงนี่
เครือใหญ่นะ
สองเครือลงนำกันเลย ไปสองหัวเลย สองเครือ เครือใหญ่อยู่ จักสิมีหัวจักบ่
นี่อยู่แล้ว
จักสีหน่อยสีใหญ่คือว่าอันบ่
โอ้ย
เป็นตาได้อยู่บ่ แต่ขุดลงคือจัง มีแต่หากใหม่ เปลี่ยนทางครับผม หากใหม่อยู่ทางนั้นต้องมาขุดทางนี้ เป็นตาได้บ่ล่ะอีแม่ มีหัวบ่
คอยาวแฮะ
คอยาวบ่แม่นหลุมเก่าเพิ่นบ่
หลุมเก่า
คอยาวนี่ติ่งยาวเด้อครับ ติ่งลงจากเครือ จากหม่องฮากเพิ่นนั่นลงไปลึกๆ เอิ้นว่าคอยาว ฝังไว้เลิกบ่ เป็นไง หัวใหญ่บ่ คุ้มค่าบ่
ตอนนี้ก่อน
เนี่ย เอาอยู่บ่
เอาเลย เดี๋ยวขุดเลย ไปตก
จักหน่อยเด้อครับ จังเบิ่ง ถึงแล้วบ่อีแม่ ได้สองครับ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ บ่สมเครือครับผม
เครือบ่ใหญ่
เครือบักใหญ่ ไปต้ม เฮ็ดของหวาน
มันไก่บ้านก็แนวนี้แล้วนะจ๊ะ
เฮ็ดใส่ของหวาน ใส่อันสาคูนำเนาะ
จ้ะ
แซ่บๆ ครับผม น้องเพ็ญกำลังขุดเด้อครับ เพิ่นว่าหัวงามอยู่เครือนี่ แต่ว่าต้องใจเย็นๆ ครับผม เครือนี่ เพราะว่า
เอาเลยเด้นี่
นี่ เอาแล้วเพิ่นว่า
ฮักเถอะ
แน่ อย่าหักติล่ะ อย่าหัก หักก็ให้มาหักอยู่เทิง อย่าให้หักอยู่ลุ่ม บ่เห็นได้อันเลิกอันยาวส่ำใด ใจเย็นๆ ขุดมัน บ่แม่นแล่นแข่งกันเด้
ลึกนะ
สุดตามเสียมล่ะ เลิกคักเนาะ มื้อนี้เลิกก็ซอยบ่ได้ดอกเมื่อย ส่งสิไข่เอาโลด หักแล้วละ ฟังเสียงดังปุดโลด ปุด หัวใหญ่เนาะ หัวบักใหญ่เอา ทั้งใหญ่ทั้งยาว เครือน้อยๆ มันเพิ่นสิเป็นหัว บัดหาลังเครือหน้าใหญ่จนว่า
บ่เป็นหัวเนาะ
ขุดนำทางเลยเด้อครับ ขี่รถเลาะหาขุดเอาเลย มามามา เอามาใส่ตานี่
บ่ได้ มันก็หักคือ
โอ้ย หัก หัวใดก็สิหัก ยาวกว่ากระตา โอ้ พายแนวไหน อุ้มเอาเด้อ อุ้มเอาคือลูกน้อย ครับผม นำทางเลยเด้อครับ ถึงทาง มื้อนี้เมื่อย <laughs> มาแบบเมื่อยๆ ครับมื้อนี้ ขุดหาเลาะ หาเลาะ ขุดนำทางนำถนนเลย ถนนหนทาง มีหัวบ่ล่ะอีแม่
คุ้มเก่าเลย
คุ้มเก่า ขุดเบิ่ง บัดหามี บ่มีก็ว่าบ่เป็นล่ะ
คุ้มเก่าปีนี้หรือปีกายบ่
ปีกาย ขุดถ่าเด้อ หาเลาะเครือถ่าเด้อ เถิงแล้วบ่อีแม่ บ่เห็นพอเครือแท้นี่ อู้ อยู่ตั้งหน้าพุ่นล่ะคือ หัวใหญ่อยู่ดอก เอ้ย คันเอาไว้ใหญ่คักเลยนี่ หากหลาย คันหากหลายนี่ หัวใหญ่โลด หัวนั้นหักจ้อย ย่างหากระตาหน่อยเดียวนึงก็ล้ม เสียดายเด้ หักซ้ำหัวยาว หักปอแปะ มันยาวโพดมันก็เลยหัก เถิงแล้วอีแม่
มาแล้ว
โซ่ โซ่ โซ่ผลงานเบิ่ง ให้โชคให้หมานเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย โอ้ หมานอยู่เด้อ
สุดอยู่
สุดอยู่ นี่ครับดินขาวเนี่ยนี่ก็หัวคือกันครับคันถือหมอง หัวใหญ่ บางหมองขาวกับขาวซื่อๆแต่ว่าขุดง่ายดินเนี่ย บ่ติดเสียม เต็มกระตาเลย
ได้แมงมุม
ได้มื้อนี้ก็ได้ทั้งมันได้ทั้งเห็ดครับผม
แม่นจ้ะ
เห็ดก็ได้อ้อหน่อยหนึงครับผม
เห็ดอึดแฮะ
เห็ดหายากเด้อครับช่วงนี้
มันก็มีแต่หัวยาวๆเนาะจ้ะ
มันก็งามอยู่ครับ แต่ว่าก็ มื้อนี้หากินไกลบ้านแน่ครับผมเพราะว่า บ่ม่วนครับ
ออกจากบ้านซ้าย
ส่งๆสิไข่แล้วก็ออกจากบ้านซ้ายน้ำแน่บ่กล้าไปไกลน้ำครับ
จ้ะ
ย่านฝนเนาะ เพราะว่ามันขามน้ำขามห้องยากครับยามนี้
ฝนกระตกเบิดคืนเนาะจ้ะ
ฝนเลงแห้งกะ
จนหอดเที่ยง
แม่นครับก็เลย บ่ไปไกลครับเพราะว่าย่านขามห้วยขามห้องยากครับเพราะว่า หนทางไปกะ ลำบากแห้งอยู่เนาะ โหดแห้งอยู่ครับผม อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเนี่ยเด้อจ้ะสำหรับคลิปวันนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม มื้อนี้บ่ได้ขุดซอยหนองเพี้ยนพ่อหัวครับมื้อนี้เมื่อยแห้งส่งสิไข่ครับผม กินยาแล้วก็มาครับ ครับก่อนเสียลาพระจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองได้ทองครับผมให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพระจากแล้วครับ คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อครับสวัสดีครับ